ท้ายก็ได้ตายคือเก่าเนาะสุดท้ายก็ได้
ยังมาครบ
<laughs> ว่าจากได้ตัวเป็นเนาะตายคือเก่าพอสองตัวคันเอาตัวตายหมดก็ได้หมดสองตัวเนาะนี่โอ้ยตัวหนึ่งปล่อยนี่มีปิงอ่ามีปิงเขียดปิงกบปิงนูเขียดกระปาดกบเขียดกระปาดนูสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านผู้ที่กำลังติดตามและรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noy Khothsombath มื้อนี้ภารกิจของเฮาก็คือสิเข้าป่าเนาะหาไล่ไล่หนูไล่เห็นเนาะสิบ่ไล่แลนอีกเนาะตอนนี้เฮาไปกลางคืนเนาะสิไปกลางคืนเนาะเฮาสิบ่ไล่หนูบ่ไล่บ่ไล่แลนเนาะแต่เฮาสิหาไล่หนูไล่เห็นเนาะถ้าเป็นจังใดก็ติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะเฮาไปกันสามคนแต่หมู่ไปก่อนแล้วเนาะอยู่พุ่นเนาะไปก่อนแล้วสองคนจังใดก็ติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะเฮาสิเปลี่ยนอ่ากลางเว้นมาเป็นกลางคืนอีกเนาะบัดนี้เนาะสิเปลี่ยนอีกเนาะมีหมู่ไปก่อนอยู่พุ่นสองคนนี่อุปกรณ์ของเฮาคือแยงนี่ตัวนี้แยงใส่แยงกันเนาะไปสามคนหรือว่าเอ่อเอิ้นอย่างหนึ่งว่ามองเนาะอ่าสิไปไล่เห็นเหมือนคืนนี้
ไปละเห็นไปหาเห็ด
สิ ไปหาเห็นไล่เห็นแล้วเห็นก็
ไล่เห็น
<laughs> เห็นแล้วก็ไล่เนาะเจ้าของเอ่อซองอาเซนชาแนลเนาะกำลังเอ่อ
ครับยาอะไรสลับที่สุด เอาหน้าไป เป็นกาเนาะเป็นกา
แกะก้อนนั่นก้อนนั่นลูกนกเนาะนี่เนาะไหนสองตัวเลย
ก็
บ่ไปเนาะ
เนี่ยเลย
เอาเดี๋ยวก่อนเปล่ได้เฮากระมานไปแล้วนูหนึ่งตัวเนาะนูทองขาวเนาะได้แล้วหนึ่งตัวเป็นได้นี่เด้อยังเป็นได้นี่นี่เนาะมันได้เป็นนูหนึ่งตัวยังเป็นเนาะนูยังเป็นเนาะ หนูก็บ่พออีกเนาะ บ่พอฮอดหนูบ่พอเห็นเนาะ เห็นอยู่มักใหม่เนาะแต่ว่าบ่เห็น อีหยังมากินเนาะ หมูไปก่อนเลยทางนั้นเนาะสองคนฮะ ตอนนี้ก็กำลังดังไผ่เนาะสิกินข้าวกินน้ำหิวข้าวแล้ว อ่าปิ้ง ปิ้งกบปิ้งเขียดอ่า ปิ้งหนู อันนี้หนูเลย
นี่อาหารกลางคืนนี่
นี่เกิด
อันนี้กบนี่ อันนี้เขียดกระปาดอันนี้กระปอมกระปอมยักษ์
ปลาเพิ่นได้กบบางใหญ่เนาะ เก่ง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  ปลาโถ กบบางใหญ่เพิ่นได้ นี่มีปิ้งอ่ามีปิ้งเขียด ปิ้งกบปิ้งหนู เขียดกระปาดกบเขียดกระปาดหนู กำลังปาดเห็ดเนาะนี่เนาะ
ปาดเห็ดเอาจัก
เห็ดซีนเนาะ
ตัวนี้ไม่ได้กินแก่ตัวนี้
ต้ม ต้ม ต้มตะเลือบ
ปาด
ตัวนี้มันแก่
อะไร
ปาดเอาตัวอ่อนนะ
ตะเลือบในบ้านเหรอ เอาบ้านนั่นตะเลือบ
สองตัว
เล่นปรุงการยัง
เละมันตัวนี้
ตัวหนึ่งบินไป ได้แต่สองตัวนี่
ขั้นตอนกิน
ตอนนี้กำลังสิกินมาเด้อกินข้าวเด้อ แต่เขียด พวกเขียดยังบ่ทันสุกเทื่อเนาะแต่สิกินก่อนบัดนี้ กินหนูก่อนกับกบ
กบ เห็ด เห็ดปวก เห็ดปวก
เพิ่นเอิ้นอยู่ทางหน้าเพิ่นเนาะเพิ่นพอเห็นแล้วเนาะ สิไปหาเพิ่น ทางหน้าเพิ่น ในบนกกตัวนี้เนาะ ยังเยื่องห้ามบ่เห็นเถื่อ ตระนะ แนวสองทรัมดะนะ อ่าเห็นมันลงมันกำลังลงอยู่เทิงพุ่น
นี่ทางนี้นี่นี่
บ่ได้ได้ซ้ำเนาะเบิ่งนี่มันเมียนเครื่องคืนบ่ฮู้ว่ามันไปทางใดเนื่องจากมันหกมันหกแห้งอยู่เทิงนี่ก็ได้เลยบ่ได้ได้ซ้ำเนาะคันยิงเอาคือสิได้อยู่แต่ว่าอยากได้ตัวเป็นพวกเฮานี่เบิ่งมันหกอยู่เทิงพุ่นก็ได้บ่ฮู้
Này đượcเลยอยากอยู่ไหนเถอะ
บ่ฮู้ว่ามันไต่ไปทางใดเห็นเมื่อกี้นี่บ่ได้ได้ซ้ำเนาะท่านผู้ชมเนื่องจากกกไม้มันมันเป็นพุ่มลายมันหกโพดเนาะมันไต่ไปทางใดใส่มองแล้วขึ้นหาบ่เห็นเนาะบ่ได้ได้ซ้ำเนาะเห็นอมวันนี้เราไปซีไปต่อเนาะตอนนี้ส่วนโมก็ไปก่อนทางหน้าพุ่นได้ยินเสียงเพิ่นเอิ้นทางหน้าเนาะสิแม่นเพิ่นพอเห็นคือเก่าเพิ่นพอเห็นอีกเนาะไปไปหาเพิ่นกำลังไปหาอยู่โอ้แล่นวางเกยวางเกยเออวางไปเลี้ยงเกยเตะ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 ไปตีไปตีไปตีอยู่เทิงอันเห็นเห็นอยู่เทิงพุ่นนั่นนั่นไปตีไปตีไปตีเตะเตะอันนี้นี่ตายเตะเตะอันนี้เห็นเห็นอมเอาบ่ยิงเนาะเอาหาเอาตัวเป็นเทิงพุ่นเนาะเห็นอมอันนี้ตามันแม่มับแม่มับท้ายก็ได้ตายคือเก่าเนาะสุดท้ายก็ได้
ยังมาครบ
<laughs> ว่าจากได้ตัวเป็นเนาะตายคือเก่าพอสองตัวคันเอาตัวตายหมดก็ได้หมดสองตัวเนาะอันนี้โอ้ยตัวหนึ่งปล่อยนี่พวกเฮากำลังตอนนี้เนาะพวกเฮากำลังฮือมองเนาะมองมองอ่าใส่เห็นเนาะให้เห็นถึกแต่เห็นบ่ถึกเนาะใส่ปาตีเพิ่นนะคือมองอยู่ตอนนี้ <laughs> พวกเราได้ไปแล้วหนึ่งตัวเนาะเห็นได้ไปแล้วหนึ่งตัวของพ่อสองตัวเนาะแต่บ่ได้ได้ตัวหนึ่งเนื่องจากต้นไม้มันหกอันนี้ก็มันหกเนาะเลยเสียไปตัวนั้นเนาะเลยบ่ได้ได้เฮาบ่ยิงเนาะเฮาอยากได้ตัวเป็น